สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คไอคอนบาร์เซโลนานะครับ จะมาล่าโยฮันครับ ด้วยงบ 1,300 ทองจะได้ไหม ก่อนไปดูฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยครับสูตรแรก ดูโยฮันครับ2ทีครับ เมสซี่ครับ2ทีเหมือนกันครับ แล้วก็มาราโดน่าครับ เหมือนกันนะครับ อิเนสต้าครับ2ทีครับ ดูเพิ่มเติมครับ ครั้งแรกยกเลิกก่อนนะครับ ครั้งที่2ยกเลิกอีกครับ ครั้งที่3เปิดเลยครับ มาไหม มา ครั้งแรกไม่ได้นะครับ ต่อเลยครับอีกสูตรนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวละ2ถึงอิเนสต้าครับ โยฮันเมสซี่ ครั้งที่2ครับ มาราโดน่าครับ ครั้งที่2ครับ อิเนสต้าครับ2ครั้งเหมือนเดิมครับ เลื่อนลงครับ เปิดแล้วครับ3วิ1 2 3มา ครั้งที่2ไม่มานะครับ จะได้สักตัวไหมเนาะจะเกลือหรือเปล่า มาครับสตีเกนครับรอบนี้ ลองเอาตัวใกล้เคียงกันบ้างครับ ดูให้สุดเลยนะครับ ไปครับ3วิครับ1 2 3มา ไม่ได้นะครับ งานสูตรโบราณเลยครับกรีดมันครับ ดูกรีดมันนะครับ เลื่อนให้สุดครับ สูตรนี้ผมใช้ตั้งแต่แรกๆเลยครับ ตัวบนสุดแถวขวา ผมว่ามันมีโอกาสมากเลยครับ ไม่ได้นะครับสูตรนี้รอบแรก มาครับครั้งที่2กินมัน เลื่อนให้สุดครับ ไปครับ3วิ1 2 3มา ไม่มานะครับ ต่อเลยครับ กินมันเหมือนเดิมครับ เกลือหรือเปล่าเนาะแพ็คนี้ ไปครับ1 2 3มา ไม่ได้นะครับ หรือว่าจะไม่ได้เลย ต้องมาแล้วครับสูตรนี้ต้องได้สักตัวแหละ ถ้าโยฮันครับมานี่แจ่มเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวในสูตรเหมือนเดิม 3 วิเหมือนเดิมครับ1 2 3เปิด ไม่ได้นะครับ ต่อเลยครับสูตรนี้ยาวๆเลยครับไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เรียนให้สุดครับ จะได้โยฮันครับครับได้นี่จบเลยนะ ไปครับ1 2 3มา เอาได้แล้วครับไอคอน เยสมาแล้วครับสูตรกรีดมันไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไร สั้นอินเนต้าเปล่า เอาผมแบบนี้โยฮันครับ 100% ครับ มาแล้วครับโยฮันครับได้แล้ว ได้แล้วครับได้ จำแล้วครับ ได้ตัวหนึ่งดีใจแล้วครับ 1,300 ทอง เอาต่อเลยครับ สูตรกินมันเหมือนเดิม มันต้องได้สักตัวเลยครับ ไปครับให้สุดเหมือนเดิมเลยครับ3 วิเหมือนเดิมครับ1 2 3มา ไม่ได้แล้วนะครับ ไปครับอีก400ทองซ้ายจะได้อีกสักตัวไหม ไปครับเลื่อนให้สุด เปิดแล้วครับ3 วิ มา ไม่ได้นะครับ ได้โยนครับมาตัวเดียวก็ดีใจแล้วครับคุ้มละคุ้มละ มาอีก3ครั้งสุดท้ายต้องได้สักตัวแล้วครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปครับ ไม่ได้นะครับ ตัวดวงหมดละ ไปครับสูตรเดิม กิสมันครับ ดูให้สุดเหมือนเดิมเลยนะครับ3 วิครับ ไม่ได้นะครับ ดวงน่าจะหมดแล้วครับครั้งสุดท้ายครับ กรีดมันสุดท้ายแล้วครับยาวๆไปเลยสุดท้ายแล้ว ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ไปครับ ได้ไหม ไม่ได้นะครับโหหมดละดวงหมดละ เป็นไงครับสูตรนี้ ได้มาแล้วครับโยฮันครับ ในสุดก็ได้แล้วนะครับ ก่อนจบคลิป ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ